นหนยิบอ,อนเดียวยิบอนเดียวนะคะบัริคับบัตริคับอธิษฐานก่อนโอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาใส่ไหมแทนแทนแทน แก่ไหมอย่าเพิ่งแก่แก่ไแก่เมเบอไรเอเอของตัวเองจับไหมจับไหมเอาไหมพันไหมพันไมอเอของตัวเองเอามาตเเทียทหน้าทนี่ขา

แทนแนแทนซีสามเขาูตัวปูไม่ธรรมดาจให้พี่ฟ้าด้วยีนี้พี่ฟ้าเป็นไข้ครับวันนี้ขอตัวพี่ฟ้าเป็นไข้อะไรเอยอันนี้จากนพี่ฟ้าเบอร์ของน้องทิมอาไม

จำให้ยายที่นี่จำให้ยายแล้วจำให้จให้ยายผมมาลงคุยมาลงคุยสิบเบอร์สิ่เบอร์สของปู๋ยอันโอ้ไม่ใช่ทำไมดไม่ด้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทมด้อันนี้ของยายของไง 我大家还狂花。嗯嗯